เจ๊านี้สมศรีไปทำงานต๋อน 6 โมงเนาะ ไปเถิงตี้ทำงานกะ 6 โมง 15 เริ่มทำงานประมาณนี้แหละเจ้า ไปก่อนเวลา ไปเถิงกะป้อบ้านจัดโต๊ะแล้วเรียบร้อย เพราะว่ามันมีอาหารเจ๊าเนาะ 200 คน แล้วกะอาหารกลางวันนั้น 200 กว่าคน แล้วกะปาร์ตี้ต๋อนเย็นแหม 200 กว่าคน เต้ากับวันนี้สมศรีทำงานสามเวลาค่ะ <laughs> ทำกับข้าวสามครั้ง ต๋อนบ่ายมันเป๋นอะหยัง ปาร์ตี้เปิ้นกิ๋นอะหยัง เปิ้นกิ๋นเค้ก ทำเค้ก 200 อัน อันนี้อาหารเจ๊าเจ้า ก่อนตี้จะไปทำกับข้าวก็มาจัดโต๊ะอาหารเจ๊าก่อน เพราะว่าอยู่กั๋นสามคนก็ต้องจ้วยกั๋นคนละไม้ละมือเนาะ สมศรีก็จะชงกาแฟ ตักนงตักน้ำไปไว้โต๊ะตังนอกเจ้า ก่อนตี้จะไปเยียะกิ๋น หัวหน้ากะหั่นชงหั่นชีส อะหยังอี้เนี่ย แหมคนก็ปั้นขนมปัง จ้วยกั๋น มีอยู่สามคนเนาะ ก็คนละอย่างและคนละแผนกเจ้า สมศรีก็ชงกาแฟ หัวหน้าคนปั้นขนมปัง แหมคนหั่นชีส หั่นแยมอะหยังประมาณนี้แหละเจ้า เตรียมของไง เพราะอยู่กั๋นสามคนเนาะ สำหรับอาหารเจ๊า สมศรีก็จะเตรียมน้ำส้ม น้ำหวาน ไปวางไว้ตี้โต๊ะเจ้า อันนี้ก็ชงกาแฟ เดี๋ยวก็บ่ต้องเอาใส่โหล ยกเป๋นถังไปเลยเจ้า เอาไปวางไว้ตี้ข้างนอก เดี๋ยวเขากดคนเดียวเขา สมศรีก็ชงที 15 ลิตร ชงสองถัง มันมีสองถังเนาะ ถังละ 15 ลิตรเจ้า เดี๋ยวก็ยกใส่รถเข็นไปไว้เลย เดี๋ยวเฮาก็จะได้ไปทำอย่างอื่นเนาะ วันนี้ทำกับข้าวยุ่งขนาด อันนี้กาแฟสดนะ คนจะถามว่าสมศรีเรียนมาจากไหน สมศรีบ่ได้เรียนมาจากไหนนะเจ้า เรียนมาจากตี้หัวหน้านี่แหละ หัวหน้าสอนหมด สมศรีบ่เป๋นสักอย่างอะ ไปต๋อนแรกอะ เปิ้นเขียนป้ายไว้เนาะ เออ ว่าจะถ่ายถังขยะหื้อผ่อ ถ้าบ่ได้ถ่ายสักกำ เดี๋ยววันพูกก่อน เอ้ย วันจันทร์ก่อนนะเจ้า ลืม วันนี้ยุ่งก็เลยลืมหลายอย่างเลย FC ต้องก๋านผ่อขยะว่าเปิ้นแยกขยะ แยกขยะเจ้า อันนี้ครัวซองกับเค้ก บ่ได้ซื้อเน่อ เอ้ย บ่ได้เยียะคนเดียวนะเจ้า ทั้งหมดนี่ซื้อมา ซื้อแบบแช่แข็งมาแล้วก็มาอบเอา เพราะว่ามันบ่มีเวลาเยียะนะคะ เราอยู่กั๋นสามคน นี่เจ้า อาหารเจ๊า 200 กว่าคนเนาะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีขนมปังอยู่ข้างๆ แหม นี่เขาก็เตรียมโต๊ะ จัดตรงจัดโต๊ะเรียบร้อยเนาะ สมศรีก็เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยกับหัวหน้า เสร็จแล้วก็จะไปทำกับข้าวต่อเจ้า เพราะวันนี้สมศรีเยียะแก๋งเนาะ ทำกับข้าว ตั้งโต๊ะจัดโต๊ะเลยเรียบร้อยละ เสร็จแล้วก็จะมาหั่นหนามแก้ว วันนี้จะแก๋งฟักทอง สมศรีลืมซื้อพริกแก๋งเผ็ด สมศรีเดินรอบร้านรอบตี้ทำงานหมดเลย จะเอาหยังมาใส่นี่ เพราะว่าบ่ฮู้จะไปซื้อตี้ไหน จะปี้ตราหน้า จะปี้ว่าหากั๋นนะเจ้า <laughs> เพราะเกยมีกรณีนี้แล้วนะว่า สมศรีแก๋งเขียวหวาน แก๋งอะหยัง ยังมาใส่แครอท ผัดกะเพราอะหยัง ใส่กะเพรา สะปะสะเปด เกยโดนว่า เกยมีคนว่ามาแล้วเนาะ เกยโดนคอมเมนต์แรงๆ มาแล้ว แต่กะศรีทนได้ สมศรีทนได้เจ้า แต่ชีวิตเมืองนอกเนาะ มันเลือกบ่ได้นะคะ มีหยังก็ต้องใส่อันนั้น เปิ้นหื้อสมศรีสั่งตะวาแล้วสมศรีลืม สมองคิดหลายอย่างก็เลยลืมซื้อพริกแก๋ง สมศรีก็เดินเซาะ มันมีหยังอยู่ตี้ร้าน ลูกพี่เปิ้นฮู้นะ ว่าพริกแก๋งหมดอะ แต่เปิ้นถามสมศรีแล้วตะวา เธอบ่ซื้อพริกแก๋งกะ สมศรีสมองเบลอไง คิดไปตางอื่น ก็เลยบ่ได้สนใจ๋ว่ามันมีหรือบ่มี แล้วแกก็บ่สั่งหื้อตวยนะ เพราะเฮาบ่สั่ง แกก็บ่สั่งหื้อ แกอยากหื้อเฮาใจ๊อันตี้มี เพราะว่าแกก็จะหมดวาระวันตี้ 30 เนาะ หัวหน้าสองคนนะ แกก็เลยจะหื้อสมศรีใจ๊อันตี้เต้าตี้มี มีหยัง มีพริกแก๋งเขียวหวาน <laughs> แก๋งเผ็ดเป๋นแก๋งเขียวหวานเลยสมศรีอะ เสร็จแล้วก็หั่นบวบ หั่นบวบไปแก๋งมังสวิรัติ เพราะว่ามีคนกิ๋นมังตวยเนาะ เดี๋ยวผ่อสมศรีจะเอาหยังใส่ ฟองใส่พริกขิงมัน <laughs> หัวหน้านะเอาขิง เอากระเทียม เอาพริกสดมาหื้อสมศรี สมศรีก็ปั่น ปั่น ปั่น ปั่นรวมกั๋นหมดเลยค่ะ <laughs> ต๋อนปั่นก็บ่ได้หื้อผ่อสักกำเนาะ อันนี้หั่นบวบไปใส่มังสวิรัติตวยเจ้า ระหว่างตี้หั่นบวบเนาะ หิว <laughs> หิวก็หาย มันได้หยุดได้หย่อนเนาะ ไปตั้งแต่ตี 5 เกิ่ง 6 โมงเนี่ย สมศรีก็กิ๋นครัวซองไปตวยค่ะ จะบ่หื้ออ้วนแล้ว จะหื้อมันลดความอ้วนจะใด มันก็จะจ๊าหน่อย พอกิ๋นตวย ทำงานตวย หันก่อ นั่งก็บ่ได้นั่ง เพราะเวลามันเร่งรีบเนาะ ต้องทำงานแข่งกับเวลา วันนี้สำหาย 11 โมงต้องหื้อเสร็จหมด เพราะว่าเปิ้นจะมีประชุมต๋อนบ่ายโมงเนาะ สมศรีก็ต้องรีบทำกับข้าวเจ้า อันนั้นก็ดีเยียะ อันนี้ก็ดีเยียะ บ่ฮู้จะเอาอันไหนก่อน เยียะตวยกิ๋นตวยก็แล้วกั๋น เสร็จแล้วก็จะมาแก๋งละเจ้า อันนี้จิ๊น สมศรีก็เอาไปผัดก่อน ไปคั่ว คั่วเหียหน่อย มันจะได้หอมๆ คั่วกับหยัง คั่วกับน้ำมันเจ้า พริกแก๋งยังใส่บ่ได้เตื้อ เพราะว่าบ่มีพริกแก๋งเผ็ด สมศรีใส่ <laughs> สมศรีใส่พริกอะหยังนี่ พริกแก๋งเขียวหวานเอา มันมีพริกแก๋งเผ็ด จะปี้ว่าหื้อกั๋นเน่อ เพราะว่ามันมีอะหยังก็ต้องใส่อันนั้นละเจ้า เพราะสมศรีลืมซื้อ ลูกพี่ก็บ่ซื้อ เพราะว่าถ้าสมศรีบ่บอกก็บ่ซื้อนะ ฝรั่งน่ะมันซื้อไหนซื้อนั่นนี่เจ้า พริกแก๋ง พริกแก๋งเขียวหวานใส่เอาละเจ้า กำเดี๋ยวจะไปปั่นพริกใส่แหม เพราะว่าแล้วก็มีนักแล้วนะ มีแต่อันน่ะ แก๋งหม้อใหญ่ปู้นแหมหม้อนะ แล้วก็ยังแก๋งแหมอยู่เนี่ย แหมสองหม้ออยู่นะ แก๋งเนี่ย นี่นะเจ้า ใส่หั้นหน้อยนี่หน้อย <laughs> ก็มันมีเนาะ ก็เดี๋ยวจะไปปั่นพริกปั่นกระเทียมใส่เหมือนกั๋นก่อนเจ้า ลูกพี่เอากระเทียม เอาขิง เอาพริกมาหื้อ เอาเธอปั่นอันนี้ใส่ก็แล้วกั๋น อี่สมศรีปั่นใส่หมดเลย ทั้งขิงทั้งเขิง <laughs> ต๋อนปั่นก็บ่ได้หื้อผ่อสักกำ ลูกพี่บอกหื้อใส่ก็ใส่ ทำงานกับฝรั่งเนาะ มีหยังแกก็เก็บใส่หมด ใส่ไปต๋ามภาษาฝรั่งก็ลำเหมือนกั๋นเนาะ <laughs> แก๋งน้ำแก้วมันต้องลำอี้เต๊อะ สมศรีว่าเนาะ เพราะว่ามันข้นดีนะเนาะ อันนี้ใส่รสดีเจ้า ชูรสไม่มีนะคะ ไม่ได้ใส่ชูรสนะเจ้า ใส่แต่รสดี ก็เกี๋ย ก็เกี๋ย <laughs> อันนี้เนื้อตะกี้สมศรีตักออกจากหม้อปู้นแหละ เพราะว่ามันอันนี้มันนักเกิน แล้วเฮาจะเอาน้ำแก้วมาใส่เนาะ เพราะว่ามันเยอะเกิน ต้องแบ่งเป๋นสองหม้อสามหม้อเจ้า เพราะมันเยอะ เดี๋ยวมันก้นได้ไง เพราะหม้อนี้มันปอกิ๋นอยู่แล้ว นี่เจ้า แกงฟักทอง ตักเข้าตักออก ตักเข้าตักออก ต้องหื้อมีรสชาติเหมือนกั๋นนะ สองอันนะ สองหม้อสามหม้อนี่นะ ต้องหื้อมีรสชาติเหมือนกั๋นนะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกหยวกไปเจ้า หันก่อ ต๋อนนี้สมศรีมีสามหม้อสี่หม้อละ ต๋อนเปลี่ยนตะกี้กับนี่หื้อผ่อเนาะ มีสี่หม้อหั้นแม่นตึงนั้นเลยเนี่ย อันตี้ปิดฝาเป๋นมังของมังสวิรัติเจ้า ต๋อนแก๋งกำได้หื้อผ่อรีบเร่ง เวลาใก้เข้ามาละ 11 โมงหื้อเสร็จอี้นะ สมศรีก็เลยได้ถ่ายผ่อง ได้ถ่ายผ่องวันเนี่ย มันยุ่งไง หวมน้ำแก้วมันสุกจะต๋ายแล้ว 15 นาที <laughs> ปิดฝาไปเลยเจ้า กั๋วฟักทองไม่สุก เพราะว่าของมังสวิรัติไง ใส่น้ำต๋าลลงไปเจ้า ใส่รสดี ใส่น้ำต๋าล อันน่ะ ใส่เกี๋ย อันน่ะ ถามว่าลำ ว่าลำนะเจ้า สมศรีว่ามันก็ลำดี รสดีเขาลำว่าไอ้ แต่รสดีมันแบบเปียกนะ มันไม่ใช่แบบแห้งเหมือนบ้านเฮา รสดีมันลำนะ สมศรีว่า ของฝรั่งนะ มีคนถามว่าสมศรีทำกับข้าวบ่จิม ก็จิมตลอดเจ้า ทำกับข้าวอะ เพราะว่าทำกับข้าวมันต้องจิมนะคะ ถ้าไม่ชิม ใส่น้ำป๋าลงไปเลยเจ้า บ้านฝรั่งมีน้ำป๋าด้วยนะ ถ้าบ่จิมมันก็บ่ฮู้ว่ามันเป๋นรสชาติอะหยังจี้ก่อ มันต้องใส่ ต้องจิมตลอดเจ้า ถ้าบ่จิมหัวหน้าก็จะถาม เธอชิมหรือยัง หัวหน้านะ จะถาม เธอชิมหรือยัง บางคนถามว่าทำกับข้าวหัวหน้าเปิ้นหื้อจิมก็หื้อจิม อยากกิ๋นหยังกิ๋นเลย อยากกิ๋นข้าวต๋อนนั้นก็ตักกิ๋นต๋อนนั้นเลย หัวหน้านี่นะว่าเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไป ได้เวลาตักอาหารแล้วเจ้า แก๋งนี่สมศรีก็กั๋วมันสุกไง แก๋งทีหลังเนาะ หม้อก็เดือดละ ตักแก๋ง ได้เวลาตักแก๋งแล้วเจ้า 11 โมงละ
If you don't have enough rice, you tell me before you use the rest. Yeah, yeah, but if I have some in there, then we can fix it. Okay.
กิ๋นข้าวมาตั้งแต่ 6 โมงเจ๊า 6 โมงเจ๊าหรือเปล่าวะ ตี 5 เกิ่ง ต๋อนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายโมงเกิ่ง ยังบ่แล้วเตื้อนะ งานเลี้ยง 200 คน บ่ฮู้ว่าจะได้กลับบ้านกี่โมง <laughs> ตั้งแต่ 6 โมง ต๋อนนี้บ่ายโมงเกิ่ง อี่สมศรีก่ำลังได้กิ๋นข้าวนี่แหละ <laughs> เปิ้นประชุมกั๋นอยู่
แกมน้ำแก้วใส่จีน
กิ๋นข้าวแล้วก็มาต่อ <laughs> มาตัดเค้ก สมศรีบ่ได้ตัดหรอก ลูกพี่เป๋นคนตัดเจ้า สมศรีก็ไปทำอย่างอื่น เพราะว่าทำอาหารรอบค่ำแหม สมศรีก็บ่ได้ถ่ายหื้อผ่อเนาะ รีบเจ้า รีบทำ รีบกลับบ้าน อันนี้ถ่ายเค้กหื้อผ่อช่วงตี้เปิ้นประชุม อันนี้เป๋นเค้กแครอทนะเนี่ย แครอทเค้ก แล้วก็ใส่ครีมอยู่ตรงหน้า แล้วก็ใส่เอาหยังตกแต่งหน้าเนี่ย แค่นี้แหละเจ้า ปุ้น เปิ้นเอาหยังกั้นเนี่ย คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดตาม กรุณากดไลก์ กดแชร์